ที่ต้องมาอยู่ที่นี่เพราะว่าข้าวเจ้าเนี่ยเขาไม่โวยวายแล้วก็ไม่ปีนรั้วพูดแค่นี้ก็จบเนาะพี่ๆจ๋าดูไปเลยจ้ะถ้าข้าวเหนียวมาอยู่ที่เนี่ยข้าวเหนียวเขาปีนรั้วบ้านหลังนี้เอาไม่อยู่จ้ะถ้าข้าวเหนียวปีนรั้วจะไปไหนถนนใหญ่เอ่ยไก่เอ่ยวัดเอ่ยเราก็ต้องป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเด็กๆใช่ไหมจ๊ะพอข้าวเจ้ามาอยู่ที่กับบักขั้วกลายเป็นว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ <laughs>
ครัวก็เลยได้มาอยู่ที่นี่กับพี่เจ้าพี่เจ้าก็ดูแลครัวเป็นอย่างดี แต่ว่าเจ้าพี่เหนียวมาอยู่ตรงเนี้ยพี่เหนียวก็ปีนรั้วไง
ทุกคนครับพอเราแยกมาใช่ไหมพอข้าวเหนียวมันไม่รู้ว่าข้าวเจ้ากับข้าวคั่วมันอยู่ด้วยกันกลายเป็นว่าข้าวเหนียวมันไม่โวยวายไม่ร้องแบบเอ๊ะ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 แบบเนี้ย <laughs> ข้าวเจ้ากับข้าวคั่วก็เลยได้มาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้ในออฟฟิศนะครับซึ่งตรงนี้เรามันก็จะเป็นบรรยากาศเดิมๆนะครับที่แบบเราเคยอยู่ตรงนี้เนาะซึ่งตอนนี้เราเอาตรงนี้ออกไปหมดแล้วนะทุกคนอาจจะบอกว่า นี่แต่ก่อนตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้นะพี่อาร์มพี่ๆทุกคนครับตรงนี้มันจะเป็นแบบเป็นรั้วขึ้นสูงเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวเหนียวโดดใช่ไหมแต่ว่าพอเราทำบ้านหลังใหญ่เสร็จใช่ไหมกลายเป็นว่าเราเอาสังกะสีพวกนี้ออกหมดเลยเพราะว่ามันทึบเนี่ยมันทึบตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เราหยิบออกหมดเลยครับทุกคนเนี่ยแต่ก่อนเดิมทีแถวเนี้ยมันจะเป็นรั้วขึ้นสูงเป็นสังกะสีอ่ะบ้านเหมือนคุกอ่ะเหมือนโจรอ่ะเพราะข้าวเหนียวมันปีนได้ตรงเนี้ยเราถมดินขึ้นมาข้าวเหนียวมันโดดเกาะมันไปเลย อ่ะ ข้าวเหนียวเป็นหมาตัวเดียวที่โดดได้ข้าวเจ้ากับขั้วหรือคนอื่นโดดไม่ได้นะครับทุกคนครับเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าบ้านหลังนี้นะครับพอเอาสังกะสีออกแล้วบักข้าวเหนียวกลับมาอยู่บ่ได้ตรงนี้เวลามาองมาอึอะไรมันมาได้ไงนี่เห็นปะ ฉันอัปเดตนะจ๊ะพี่ๆจะได้เอ้ยทันข่าวสารอันนี้แบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะจ๊ะนี่คือรายงานสดจากวุ่นวายสตอรี่จ้ะทุกคนครับโอ้แล้วผมบอกนิดนึงว่าเฮ้ยเด็กๆจะอยู่ตรงนี้แค่2คนเหรอตอนกลางคืนจะเหงาไหมแต่ตอนกลางคืนจะยงมาด้วยแล้วก็ไอ้บ้งจิ๋ว2คนนะถ้าจะยงมาก็ต้องมาด้วยนะครับทุกคนครับผมดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็สำคัญเลยนะข้าวคั่วรักผมมากเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ด้วยสิ่งนี้เดี๋ยวติดไมค์กันแป๊บนึงข้าวคั่วนี่พิสูจน์ด้วยความรักแท้ข้าวคั่วครับเอาข้าวคั่วนั่งลงนิดนึงจ้ะลูกนะ หอมข้าวคั่ว ซึ่งทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าน้องจะเหงานะครับเรามีการไปมาหาสู่ระหว่างบ้านสองหลังนะครับคืออ๋อแล้วก็อยากแนะนำอย่างหนึ่งว่าถ้าใครที่อยากจะเลี้ยงหมาเนาะ หมาสองตัวอยู่ถ้ำไม่ใช่ตัวผู้เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ต้องบอกว่าอะไรวะเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้จ้ะทุกคนค่ะเพราะงั้นเนี่ยหมาตัวผู้เนี่ยถ้าเป็นไซน้อยอย่างข้าวเหนียวเขามีสัญชาตญาณความเป็นจ่าฝูงสูงแบบสูงมากนะครับทุกคนเอาตามมานะครับมันก็ทำให้แบบเขาทะเลาะกับพ่อนะครับถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่เลี้ยงไซนะจ๊ะมีตัวผู้แล้วพยายามอย่าเอาตัวผู้เข้ามาเพิ่มนะจ๊ะถ้าดีก็ดีไปแต่ว่าถ้าทะเลาะกันก็คือก็จะเป็นเหมือนที่บ้านวุ่นวายสตอรี่เจอครับทุกคนครับเห็นไหม แล้วทุกคนไม่ต้องกลัวว่าข้าวเจ้าจะข่มขืนข้าวคั่วนะจ๊ะเพราะที่เท่าที่เราเห็นนะจ๊ะ ข้าวคั่วมันทำอย่างนี้กับข้าวเจ้าเว้ย ข้าวคั่ว ข่มขืนข้าวเจ้าจ้ะพี่จ๋า ไม่ต้องรีวิวไม่ต้องรีวิวฉันพูดว่าเธอไม่ทำ